สวัสดีจ้าพี่น้อง ชาวเลี้ยวสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้กลับมาพร้อมบรรยากาศ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ฮักกะบ่ายโมงว่าสิกรีดยางเห็นบ่กรีดได้จักคลองแล้วพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ เบิ่งตีแล้วนี่ ธรรมชาติบำบัดอีหลี พี่น้องเบิ่งเด้อ พุ้นทางหลังป่ายางพุ้น พุ้นเจ้ากะเบิ่ง เสียงจากจากแฮงบ่ โอ้ย ไคอยู่แล่นหยอดน้ำกรดได้บ่กี่คลองดอกพี่น้อง เอาอีกแล้วล่ะ คือเก่าคือเดิมนั่นละ สิแม่นลาวคักเนาะ ทำใจเด้อพี่น้อง ทำใจ ยอมรับให้ได้ นี่ล่ะธรรมชาติ เฮาต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ ถอยหลังมา ถอยหลังมากะตำก้อนหินก้อนเสาแล้ว เฮ้ย ธรรมชาติอีหลีอีหลอ แฮงบ่พี่น้อง แฮงบ่ ทางบ้านหมู่เจ้าตกบ่ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สู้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 เด้อ พุ้น จาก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 มาละพุ้น คักเนาะ แฮงแฮงแฮง สู้เด้อพี่น้อง สู้ เป็นกำลังใจเด้อ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้สู้สู้ค่ะ สู้สู้นะคะ รักธรรมชาติให้ได้ จาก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 เลย